วรวัฒน์วรเมธีเจ้าวาดวัดชัยอาวาส ญาติโยมทุกท่าน วันนี้เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมนะครับสมเด็จองค์ปฐมหรือพระพุทธรัตนอัฐมาขอพรนะครับลาภยศ โชคลาภเงินทองนะครับมาขอ หาพรได้นะครับ ครับ ก็จะมีความกว้าง ห้าจุดเก้าเก้า เมตร
เดี๋ยวผมซูมก่อน
เพิ่งมาแปลงครั้งไหนครับหรอ
อืม อะไร
นี่ก็ไม่ได้สังเกตเลยไหมกำลังสังเกตนะ
อืม นี่นะ เพราะว่าที่ไหนเย็นพึ่งอยู่ที่ที่หันมาครับ
ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยม ทุกท่านอาตมาภาพพระอธิการวรวัฒน์วรเมธีเจ้าวาดวัดชัยอาวาสจะได้มาพูด รายละเอียดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในการสร้าง สมเด็จองค์ปฐม หรือว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งคือหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา หรือว่าพระพุทธรัตนอัฐพลสมปรารถนากิติมหาลาภา ซึ่งเดิมนั้น มีเจ้าภาพจาก กรุงเทพ เป็นท่านอัยการเป็นอัยการท่านอรรถพลใหญ่สว่าง โดยการประสานงานของท่านอัยการกิจพฤกษ์อัครกุลอัยการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีดำริในการสร้างสมเด็จองค์ปฐม ซึ่ง อยากจะมาสร้างที่วัดชัยอาวาสได้เริ่มวางศิลาฤกษ์ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้เริ่มสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาสามเดือนโดยใช้งบประมาณ ประมาณสองล้านกว่าบาทสมเด็จองค์ปฐม ที่ได้สร้างนี้มีหน้ากว้าง ห้าจุดเก้าเก้า เมตรแล้วก็มีความสูง สิบหก สิบห้าจุดเก้าเก้า เมตร เป็นก่อสร้างด้วยปูน เป็นเป็นการ เป็นปางประธานพร เป็นท่าหย่อนขา ท่าหย่อนขาปกติปางประธานพรนี่จะเป็นนั่งขัดสมาธิ แต่ที่วัดของวัดชัยอาวาสนี้เป็นปางประธานพรที่นั่งหย่อนขาซึ่งได้ รับต้นแบบมาจากวัดทางภาคกลาง ซึ่งทางภาคเหนือนี้ก็ยัง ไม่ค่อยจะมีแต่มีที่วัดชัยวาสนี่คือเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือขอเจริญพรเรียนเชิญมาไหว้พระขอพรสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งก็จะมีพุทธคุณช่วยในเรื่องของ ลาภยศต่างๆขออะไรก็จะสำเร็จเกี่ยวกับด้านเงินทองก็ขอเจริญพรเรียนเชิญมากราบไหว้สักการะบูชาสมเด็จองค์ปฐมได้ที่วัดชัยอาวาสแห่งนี้ครับ